หนูเป็นห่วงแม่มากนะหนูคงอยู่ได้แค่นี้หนูมาลาแม่น่ะหนูไปก่อนนะหลังจากนั้นพอคุณยายสมศรีกลับพริบตาอีกทีส้มก็หายไปแล้วครับ จากความเชื่อของคนไทยส่วนใหญ่แล้วนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าคนไทยส่วนใหญ่นั้นเราจะเชื่อเกี่ยวกับร่างกายเราว่าร่างกายเรานั้นประกอบไปด้วยอยู่2อย่างนั่นก็คือส่วนร่างเนื้อกับส่วนดวงวิญญาณซึ่ง2สิ่งนี้เนี่ยมันจะต้องอยู่คู่กันถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปเราก็จะไม่สามารถเป็นคนที่มีชีวิตจิตใจหรือว่าสามารถทำนู่นทำนี่ที่แบบเป็นกายเนื้อแบบนี้ได้อย่างเช่นถ้าเรามีร่างกายแต่เราไม่มีวิญญาณเราก็เปรียบเสมือนรถถังที่ไม่มีคนขับหรือพูดตรงๆก็คือศพนั่นแหละหรืออีกอย่างนึงก็คือถ้ามีวิญญาณแต่ไม่มีร่างกายเราก็จะไม่สามารถสัมผัสอะไรได้เลยเพราะเราไม่มีเนื้อหนังให้สัมผัสรับรู้สิ่งที่เราไปจับต้องนั่นเองซึ่งต้องบอกเลยว่า80%เนี่ยส่วนใหญ่แล้วคนไทยเชื่อแบบนั้นจริงๆสวัสดีครับอยู่กับผม F Pongpitak ครับวันนี้เราอยู่ในรายการหลอน ไทย ศาสตร์ที่มีหัวข้อเกี่ยวข้องกับเรื่องของดวงวิญญาณแล้วก็ร่างกายมาให้คุณผู้ชมฟังโดยวันนี้นะครับเนื้อหาของเราเนี่ยจะเป็นเรื่องเล่าของคุณยายท่านหนึ่งครับที่เขาเนี่ยได้เล่าเรื่องราวประสบการณ์ที่เขาเคยเจอในอดีตให้หลานเขาฟังและหลานเขาเนี่ยก็เอามาเล่าหรือว่ามาเขียนประสบการณ์บอกเอฟซึ่งก็บอกเลยว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเพราะคุณยายท่านนี้เขาอ้างว่าเขาเคยได้อยู่ในเหตุการณ์กับคนที่ตายไปแล้วย้ำนะครับว่าคนที่ตายไปแล้วแต่คนที่ตายไปแล้วเนี่ยเขายังกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติแบบกิจวัตรประจำวันที่เขาทำนั่นก็คือกลับมาดูแลแม่มาป้อนน้ำป้อนข้าวแม่ที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเหมือนกับตัวเองยังมีชีวิตอยู่เลยครับซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าทึ่งแล้วก็แปลกมากๆซึ่งเราก็น่าจะรู้กันอยู่เนาะว่าคนตายมันจะเป็นไปได้ยังไงว่าเขาจะมาทำอะไรแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแต่เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปกันงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปกันดีกว่านะครับว่าเรื่องราวนี้จะเป็นยังไงเอาเป็นว่ายังไงก่อนอื่นเลยผมอยากให้คุณผู้ชมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรบกวนนิดหนึ่งช่วยกันนะครับผมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจดวงน้อยๆให้กับ F หน่อยละกันและอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมโอเคถ้าพร้อมจะไปฟังเรื่องเล่านี้กันแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ สำหรับเรื่องราวนี้นะครับเขาบอกว่าเกิดขึ้นเมื่อประมาณไม่นานมานี้เองประมาณ 10-15 ปีที่แล้วได้ผมขอใช้นามสมมุติกับคุณยายท่านนี้แล้วกันว่าคุณยายหอมคือต้องบอกว่าเมื่อ 10-15 ปีแล้วได้มียายคนหนึ่งชื่อว่ายายหอมเนี่ยอาศัยอยู่ที่บ้านในชนบทแห่งหนึ่งในต่างจังหวัดซึ่งต้องบอกเลยว่าบริเวณบ้านแกเนี่ยคือเป็นต่างจังหวัดแบบต่างจังหวัดจ๋าเลยนะคือรอบๆข้างเนี่ยมีแต่ป่าแล้วก็มีแต่เสาไฟฟ้าถนนเส้นหลักก็เป็นเส้นตรงยาวเป็นถนนใหญ่ที่ใช้คำว่ากว่าจะเจอบ้านหลังนึงเนี่ยก็ต้องขับอย่างน้อย 200-300 เมตรเลยซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยบ้านต่างจังหวัดก็จะเป็นแบบนั้นซึ่งบ้านของยายหอมเนี่ยยังโชคดีที่บ้านแกไม่ใช่เป็นบ้านเดียวๆเพราะยายหอมแกเนี่ยอยู่บ้านติดกับคุณยายสมศรี ใช้คำว่าเป็นเพื่อนบ้านรักกันเลยก็ว่าได้ซึ่งตอนที่พวกท่านทั้งคู่เนี่ยยังอายุไม่เยอะพวกท่านก็มีการใช้ชีวิตกันอย่างเต็มที่มีการแลกของหรือมีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างกันแต่พออายุมากขึ้นเนี่ยร่างกายก็เริ่มแย่ลงการเดินเหินค่อนข้างลำบากแถมอีกอย่างหนึ่งตอนนี้เนี่ยคุณยายสมศรีเพื่อนบ้านของคุณยายหอมเนี่ยลูก2ใน3คนของแกเนี่ยก็ได้ไปมีครอบครัวแล้วก็ย้ายไปอยู่กับทางฝ่ายหญิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือไว้แต่น้องคนสุดท้องที่เป็นลูกผู้หญิงที่ชื่อว่าส้มเนี่ยคอยดูแลแม่อยู่ลำพังครับซึ่งต้องบอกเลยว่าใช้ชีวิตเนี่ยค่อนข้างลำบากมากเพราะหลังจากที่ลูกชาย2คนเนี่ยย้ายออกไปได้ไม่นานได้มีวันหนึ่งครับคุณยายสมศรีหรือว่าคุณแม่สมศรีเนี่ยเกิดพลัดลื่นล้มหัวกระแทกพื้นจนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตจนไม่สามารถเดินหรือว่าใช้ท่อนล่างได้เลยต้องนอนติดเตียงตลอดเวลาสุดท้ายส้มที่ทำงานอยู่ที่บริษัทที่ห่างจากบ้านไปพอสมควรเนี่ยก็ต้องลาออกจากงานมาเพื่อมาดูแลแม่และหางานใหม่แถวๆบ้านทำแทนนั่นเองซึ่งต้องบอกเลยว่าเวลาเนี่ยก็ผ่านไปหลายปีในช่วงแรกๆเนี่ยส้มกับคุณยายสมศรีเนี่ยก็ค่อนข้างลำบากในการปรับตัวพอสมควรเพราะมีกันแค่2คนเนาะมันเยอะมากพอสมควรสำหรับคนคนหนึ่งที่ต้องดูแลคนที่เป็นผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตเลยจากที่แต่ก่อนเนี่ยตื่นเช้ามาไปทำงานกลับบ้านก็มาตบตูดนอนแล้วแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าจะต้องตื่นมาตั้งแต่ตี 5ในทุกๆวันมาทำกับข้าวมาป้อนข้าวแม่ในทุกเช้าพอตอนเที่ยงเนี่ยก็ต้องขอลางานกลับบ้านมาป้อนข้าวแม่ต่อแล้วก็กลับบ้านมาประมาณ2 ทุ่มก็ต้องมาป้อนข้าวแม่ต่อทำแบบนี้ไปทุกๆวันทุกๆวันในตอนแรกเนี่ยถือว่าลำบากมากๆแต่พอผ่านไปเรื่อยๆมันก็กลายเป็นกิจวัตรประจำวันที่ไม่ได้เหนื่อยยากอะไรมากมายแล้วและอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าวันไหนส้มไม่ว่างที่จะแบบกลับตรงเวลาจนทำให้แม่หิวหรือว่าแม่รอนานเนี่ยส้มเขาก็จะมาหายายหอมแล้วก็วานให้ยายหอมเนี่ยแหละเป็นคนไปป้อนข้าวป้อนน้ำให้คุณแม่สมศรีนั่นเองครับซึ่งกิจวัตรประจำวันของส้มก็จะมีประมาณนี้และทุกอย่างก็ดำเนินไปอย่างราบรื่นครับแต่วันแล้ววันหนึ่งครับมันก็เกิดเหตุที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเมื่อจู่ๆวันหนึ่งส้มได้มาหายายหอมแต่เช้าตรู่เลยซึ่งยายหอมเนี่ยก็รู้เลยว่าถ้าวันไหนเนี่ยส้มเขาไม่ว่างในวันนั้นนะมีงานหรือกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ส้มเขาจะมาวานให้ไปช่วยอะไรแบบนี้ก็จะมากันแต่เช้าตรู่แต่ถ้าว่าครั้งนี้เนี่ยมันแปลกอยู่2อย่างเพราะ1คือตลอดทางที่ส้มเนี่ยเดินมาคือหมาเนี่ยหอนตลอดทางแล้วหอนตามจุดที่ส้มเดินมาตลอดเลยด้วย2ส้มเนี่ยดูซึมดูเศร้ามากๆและดูเหมือนจะร้องไห้อยู่ตลอดเวลาเลยด้วยยายหอมเห็นเนี่ยก็เลยถามไปว่าเป็นอะไรไหมเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่ามีอะไรไม่สบายใจไหมส้มเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตอบอะไรสะบัดหน้าหนีอย่างเดียวเลยแล้วก็ยื่นเงินจำนวนหนึ่งมาให้พร้อมกับบอกว่าฝากเอาไปซื้อข้าวซื้อน้ำทำให้แม่ทานหน่อยนะคะหลังจากนั้นส้มก็เดินกลับไปที่บ้านและหายไปเลยครับซึ่งต้องบอกเลยว่าอันนี้มันก็เหมือนเป็นเรื่องปกตินะเพราะโดยปกติแล้วถ้าเกิดส้มเนี่ยเขาจะมารบกวนคุณยายหอมให้ไปดูแลคุณยายสมศรีเนี่ยเขาก็จะมาในลักษณะนี้แหละแต่ว่าก็ไม่ได้มีหมาหอนแล้วก็ไม่ได้มีลักษณะซึมเศร้าอะไรแล้วก็จะมาให้ครั้งนึงเนี่ยประมาณแค่หลักร้อยหรือไม่เกิน200 บาทประมาณนี้หรือพูดตรงๆก็คือให้รายวันนั่นแหละแต่ครั้งนี้ส้มมายื่นเงินให้จำนวนประมาณเกือบ 9,000 บาทเลย ซึ่งถ้าเกิดเรามองตามหลักความเป็นจริงแล้ว มันคือเงินเดือนของส้มทั้งเดือนเลยก็ว่าได้ ซึ่งพอคุณยายหอมเป็นแบบนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมครั้งนี้ให้เยอะจัง แต่แกก็คิดว่าคงให้เผื่อไว้หรือไม่ได้คิดอะไรหรืออาจจะให้ผิดก็ได้ ก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายก็เลยออกไปซื้อข้าวออกไปซื้อปลาแล้วก็มาทำอาหารไปดูแลเพื่อนบ้านอย่างคุณยายสมศรีแทนน้องส้มนั่นเองครับและต้องบอกเลยว่าเรื่องราวความแปลกนี้เนี่ยมันควรจะจบลงแค่นี้ใช่ไหมแต่มันยังไม่จบเพียงแค่นี้ครับเพราะหลังจากที่ยายหอมเนี่ยมาถึงบ้านของส้มกับคุณยายสมศรีแล้วเนี่ยก็พบว่าจานข้าวเนี่ยคือมันเน่าเหม็นไปทั้งห้องครัวเลยมีข้าวเน่าอาหารบูดถูกทิ้งไว้ไม่ต่ำกว่า3ชุดซึ่งนั่นทำให้ยายหอมเนี่ยสงสัยว่าอ้าวปกติเนี่ยถ้าเกิดส้มมาดูแลก็ไม่น่าจะปล่อยให้มันเละหรือว่าเลอะเทอะขนาดนี้ให้ข้าวเช้าให้ข้าวเย็นให้ข้าวกลางวันยังไงก็ต้องมีการล้างอะไรกันบ้างแหละแต่ทำไมถึงทิ้งให้มันเน่าแล้วก็เละเทะขนาดนี้ยายหอมเนี่ยก็เลยเดินเข้าไปหายายสมศรีแล้วก็ถามปรากฏว่าคำตอบของยายสมศรีผู้ซึ่งเป็นแม่ของน้องส้มเนี่ยก็ตอบกลับมาว่าส้มมันอาจจะเหนื่อยก็ได้เพราะ 2-3 วันที่ผ่านมาส้มที่เข้ามาดูแลยายสมศรีเนี่ยหน้าตาไม่สดชื่นเลยดูเศร้าตลอดเวลาแถมดูเหมือนคนอมทุกข์อีกด้วยซึ่งตรงนี้ผู้เป็นแม่อย่างคุณยายสมศรีเนี่ยแอบรู้สึกสงสัยแล้วก็อยากจะถามลูกเหมือนกันแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ถามอะไรเพราะส้มเนี่ยก็ยังทำหน้าที่เหมือนเดิมในทุกๆวันในช่วงเวลาที่ผ่านมาซึ่งต้องบอกเลยว่าคำตอบของคุณยายสมศรีนั้นได้สร้างความสงสัยให้กับยายหอมมากแต่เขาเนี่ยก็ไม่ได้อยากคิดอะไรส้มคงเหนื่อยตามที่สมศรีบอกจริงๆนั่นแหละยายหอมแกก็เลยสลัดความคิดแปลกๆทิ้งแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองที่ได้รับมอบหมายมาแต่ยังไม่ทันที่จะแกะข้าวออกจากถุงจู่ๆก็มีชาวบ้านวิ่งแจ้นมาที่หน้าบ้านแล้วก็บอกว่าน้องส้มเสียแล้วนะพบร่างน้องส้มเนี่ยอยู่ในป่ารกก่อนทางมาถึงบ้านเนี่ยหลายวันแล้วพอพูดจบเท่านั้นแหละอาหารในมือของยายหอมเนี่ยตกไปที่พื้นทันทีส่วนยายสีนั้นก็ตะโกนออกมาเลยว่าเฮ้ยจะบ้าเหรอฉันไม่เชื่อหรอกมันจะเป็นไปได้ยังไงถ้าไอ้ส้มมันตายแล้วล่ะมันจะมาดูแลข้าได้ยังไงวะด้วยความสงสัยและตื่นตระหนกยายหอมเนี่ยขออาสาไปดูด้วยตัวตัวเองเลยว่าใช่ส้มจริงไหมยายหอมแกก็รีบเก็บข้าวเก็บของแล้วไปที่จุดเกิดเหตุทันทีปรากฏว่าพอมาถึงครับปอเต็กตึงเนี่ยเขาก็เก็บร่างของผู้เสียชีวิตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังมีป้ายพนักงานเนี่ยเหลือทิ้งเอาไว้ปรากฏว่าหลังจากที่ยายหอมไปถึงเนี่ยก็ขอตรวจสอบปรากฏว่าเป็นร่างของน้องส้มจริงๆครับยายหอมเนี่ยแกช็อกมากแกก็เลยได้ถามปอเต็กตึงไปว่าจากการดูประวัติเบื้องต้นหรือว่าร่างกายเบื้องต้นเนี่ยส้มเสียมาได้ประมาณกี่วันแล้วปอเต็กตึงเนี่ยบอกว่าไม่ต่ำกว่า3วันแน่นอนในลักษณะศพแบบนี้นั่นเลยทำให้ยายหอมเลยแกช็อกมากกว่าเดิมอีกเพราะเมื่อเช้าแกเจอใครล่ะถ้า 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยส้มเสียชีวิตไปแล้วแล้ว 2-3 วันที่ผ่านมาใครเป็นคนไปดูยายสมศรีหรือว่าแม่ของส้มล่ะมันแปลกมากไม่เคยเกิดอะไรแบบนี้มาก่อนทุกอย่างเนี่ยประดีประดังเข้ามาในหัวของยายหอมไม่หยุดครับสุดท้ายแล้วแกก็เลยรีบกลับไปหายายสมศรีปรากฏว่าพอรีบกลับมาถึงบ้านของแกเท่านั้นแหละยายสมศรีหรือว่าแม่ของส้มเนี่ยก็ร้องไห้แบบไม่หยุดเลยยายหอมก็เลยถามว่าเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าสิ่งที่ยายสมศรีแกได้เล่าออกมาก็คือแกเห็นส้มเนี่ยใส่ชุดทำงานแบบเต็มยศเลยแล้วก็มายืนอยู่ที่หน้าประตูพร้อมกับโบกมือลาสีหน้าเศร้ามากแล้วก็ร้องไห้อยู่แล้วก็ทิ้งประโยคสุดท้ายให้กับแกไว้ว่าหนูเป็นห่วงแม่มากนะหนูคงอยู่ได้แค่นี้หนูมาลาแม่น่ะหนูไปก่อนนะหลังจากนั้นพอคุณยายสมศรีกลับพริบตาอีกทีส้มก็หายไปแล้วครับนั่นเลยทำให้รู้เลยว่าส้มเนี่ยน่าจะเสียชีวิตไปจริงๆแล้วบทสุดท้ายของเรื่องนี้ก็คือศพของส้มนะครับถูกนำมาชันสูตรแล้วก็หาประวัติที่มาการเกิดเหตุจนพบว่าเมื่อประมาณ 3-4 วันที่แล้วในขณะที่ส้มเนี่ยกำลังเดินทางกลับบ้านปกติจู่ๆก็มีกลุ่มวัยรุ่นครับในละแวกบ้านแถวนั้นที่กำลังเมาเนี่ยขับรถมาเจอส้มพอดีประมาณ 2-3 คนแล้วก็ชักชวนส้มไปเที่ยวแต่ส้มเนี่ยปฏิเสธแล้วก็บอกว่าต้องกลับไปดูแลแม่ที่บ้านวัยรุ่นเหล่านั้นเนี่ยไม่พอใจครับสุดท้ายก็เลยทำการทำร้ายส้มแล้วก็ลากเข้าไปในป่าพร้อมกับข่มขืนและทำการปลิดชีพรวมทั้งขโมยทรัพย์สินของส้มไปอีกด้วยซึ่งคนร้ายนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่ากรรมตามสนองเร็วมากเพราะหลังจากที่พบศพส้มปุ๊บคนร้ายก็ถูกจับตัวในวันต่อมาทันทีเนื่องจากว่าของกลางหรือว่าของที่ขโมยไปจากศพน้องส้มเนี่ยก็คือกระเป๋าตังค์รวมถึงสิ่งต่างๆที่เป็นของเครื่องใช้ส่วนตัวที่มันควรจะอยู่ในกระเป๋าตังค์น้องส้มเนี่ยมันไปอยู่ในรถของผู้ก่อเหตุคนนั้นครับซึ่งสองคนนั้นเนี่ยก็ถูกจับแล้วก็ดำเนินคดีต่อไปแล้วหลังจากนั้นไม่นานครับสิ่งที่น่าเศร้าที่สุดก็คือหลังจากที่น้องส้มได้เสียชีวิตไปปุ๊บและทำศพไปได้ไม่กี่วันแม่น้องส้มที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตก็ตรอมใจเสียชีวิตตามไปสุดท้ายบ้านหลังนี้ครับก็ถูกทิ้งร้างไม่มีใครเข้ามาอยู่อีกหลายสิบปีจนกลายเป็นบ้านร้างไปในที่สุดนั่นเองครับและนี่ก็คือเรื่องราวของคนที่อ้างว่าเคยเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ของคนที่ตายแล้วกลับมาดูแลแม่ตัวเองอย่างยายหอมนั่นเองครับโอ้โหคุณผู้ชม ขนลุกนะคือต้องบอกว่านี่อาจจะเป็นหนึ่งเรื่องผีที่ผมรู้สึกว่ามีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้สูงว่าไม่ใช่เรื่องแต่งแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวแบบผี jump scare ขนาดนั้นแต่ผมแค่รู้สึกว่าเรื่องราวเรื่องนี้มันเหมือนจิตสุดท้ายที่แบบคนเขาทำแบบทุกวันอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งอ่ะเขาเสียชีวิตไปอ่ะแต่แบบเขายังเป็นห่วงเป็นใยแม่เขาอยู่อ่ะแล้วคนที่เสียไปอ่ะเขายังไม่ได้พบว่าเป็นศพหรือว่าเขายังไม่สามารถตัดขาดหรือว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมีใครมาดูแลในจุดเขาได้เนี่ยเขาก็ยังทำอย่างนั้นอยู่ครับซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าตามหลักความเชื่อแล้วเนี่ยการทำอย่างนั้นมากๆโหบอกเลยว่าเป็นอะไรที่อาจจะสร้างบาปพอสมควรเพราะคือวันตายเวลาตายมันมาถึงแล้วแต่ยื้อให้ตัวเองเนี่ยอยู่บนโลกต่ออันนี้ตามหลักความเชื่อผมถือว่าน่าเศร้าแล้วก็น่าสงสารมากซึ่งเรื่องราวเรื่องนี้นะครับอย่างที่ผมบอกเป็นเรื่องราวที่ถูกแชร์มาจากหลานของคุณยายหอมนะครับที่เขาอ้างว่าเขาได้ไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆเอาเป็นว่าคุณผู้ชมที่ฟังคลิปนี้อยู่คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าหรือคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแต่งหรือว่าใครเคยมีประสบการณ์คล้ายๆกับเรื่องนี้ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมมาหน่อยละกันนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ผม F Pongpitak กับหลอน ไทย ศาสตร์ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนถ้าเกิดคำพูดคำจาใดไม่สุภาพหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดก็ขอประทานอภัยไว้ในที่ด้วยแล้วเจอกันสัปดาห์หน้า ใครมีเรื่องราวดีๆส่งกันมาได้นะครับวันนี้ไปละ สวัสดีครับ ปุ๊บ